สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผม Stop Gibson ครับ และคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Toilet Tower Defense เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าอัปเดตใหม่ของ Dew Event Part 2เนี่ยมีอะไรบ้าง หลักๆเลยนะครับที่ผมเห็นที่มันน่าสนใจนะ ก็เป็นกล่องนี้นะครับ developer crate ราคาไม่แพง 500 เพชรก็ซื้อได้แล้ว มีอยู่ 3 ตัวที่อัปเดตเข้ามานะก็จะมีพูแล้วก็อีวานแล้วก็เป็น talenthric นะครับผม 3 ตัวนี้เป็น unit นะ ไม่ใช่ผู้พัฒนา แต่ก็เลียนแบบโมเดลมาจากตัวละครของผู้พัฒนานั่นแหละ นึกยังไงจับตัวเองมาเป็น unit ไว้เนี่ย แต่ตอนนี้นะครับผมก็ได้ครอบครอง 3 ตัวนี้เรียบร้อยนะ หลายๆคนสงสัยนะครับว่าผมไปเปิดหรือเปล่า ไม่ได้เปิดนะคุณผู้ชมซื้อมานะครับ แต่เรื่องมันยาวเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ ตัวละครทั้งหมดในกล่องของ developer crate นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราลุยกันเลย ตอนแรกว่าจะลงวอยนะ แต่ว่ามัน 60 เว็บนะครับ นานเกินไป เพราะงั้นเราไปลงดินสอกันดีกว่านะครับ 40 เว็บก็จบแล้ว โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 3 ตัวละครนี้ skill เป็นไงกันบ้าง ก็ไม่แพงนะครับสำหรับภูและอีวาน ส่วนใครที่เล็ง talenthric ไว้เนี่ย ผมแนะนำนะ รอก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ราคามันแรง ที่ผมเห็นก็ 200,000 เพชรนะครับ แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะลงแล้ว น่าจะราคาเท่ากับไททันแฟนแมนนะครับ แต่ตอนนี้มันยังเปิดยากอยู่ไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภูกันก่อนนะครับว่า skill ของภูเนี่ยเป็นไงบ้าง สำหรับภูวางปุ๊บก็เอาสเก็ตมาตีนะ เหมือน unit บ้านๆทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไร อันนี้ผมขายทิ้งเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราเอามาวางตรงนี้ให้หมดนะครับ เรียงกันมันจะได้ดูชัดเจน น่าจะไหวนะ ช่วงแรกๆ damage ก็โอเคอยู่นะครับ เลเวล1สามารถต่อกรกับ unit ของฝ่ายตรงข้ามที่ปล่อยมาเยอะๆก็ไม่เกี่ยงนะ แต่ยังไงมันก็เป็น skill เดียวคุณผู้ชม วางปรินเตอร์ช่วยแล้วกัน สำหรับภูเนี่ย ราคาอัพถูกมากเลยนะครับ อัพไปเลเวล2 400 damage เพิ่ม 2,000 ถือว่าน่าอัพอะแต่ผมบอกเลยนะว่าภูเนี่ยมันตีช้านะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูส่วนของอีวานกันบ้างนะครับว่า skill เขาเป็นไงบ้าง อย่างแรกที่ผมเห็นนะก็คือเขาจะมี skill วางตัว Robux Hat มันจะเป็น skill คล้ายๆ Titan Cover ก็ถือว่าเป็น skill barrier แล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาประชิดตัวเนี่ย อีวานมันตีได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดู ขอวางตัวเงินแป๊บ โอเค จะได้อัพตัวละครได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ยัดปรินเตอร์อีกสักตัวหนึ่ง น่าจะโอเคแล้วสำหรับอีวานนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เหมาะกับมือใหม่มากๆเลยนะ ใครที่มีเพื่อนอยากจะมาเล่นเกมนี้ผมแนะนำให้ใช้อีวาน ราคาเปิดตลาดเนี่ยถูกมาก 500 เพชรก็ซื้อได้แล้ว ไปเรื่อยๆเนี่ยเผลอๆมี100เพชรคุณผู้ชม แต่ DPS นี่ไม่ถูกเลยนะ DPS เขาแรงมากนะครับ 70K เลเวลสุดท้าย ยังไม่รวม Robux Hat ที่เขาวาง ถ้ารวมแล้วเนี่ย DPS 100,000 เกินแน่นอนคุณผู้ชม ถือว่าเป็นตัวเก่ง แล้วเหมือน Robux Hat เขาจะยิงจากระยะไกลได้ด้วย เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ มันยังไม่ชนแต่ว่ามันตายก่อนนะครับ แต่จริงๆมันไม่ตายเพราะว่า Robux Hat หรอก มันเป็นเพราะว่าอีวานตี <laughs> ก็อย่างว่านะครับ ถ้าเกิดว่าระยะประชิดเนี่ยอีวานมันตีได้นะ Robux Hat เนี่ยเหมือนวางเป็น barrier เฉยๆ ให้ unit พุ่งมาชน แบบนี้เลย เห็นไหมมันมีวงอยู่คุณผู้ชม ถ้าเกิดเข้ามาใกล้ๆ มันจะเอา Robux ขว้างนะครับ เอฟเฟกต์ skill สวยใช้ได้เลย ราคาอัพก็ไม่แพงมาก เดี๋ยวเรามาอัพพูให้เลเวลมันเต็มก่อนนะ เสียง Robux กระจายเนี่ยก็เป็นเอฟเฟกต์ของอีวานนะครับ ไม่ใช่ของภู ของภูนี่ไม่มีอะไรเลยนะ ถือสเก็ตอย่างเดียว แรงนะครับภูเนี่ย damage 25,000 ราคาอัพโคตรถูก ถ้าเกิดเราวางสัก 15 ตัวนี่ผมว่าจบ wave ได้เลย แต่คุณผู้ชมไม่เล่นกันอยู่แล้วแหละ คุณผู้ชมชอบตัวอะไรที่มันเขาเรียกอะไรอะ advance อะเล่นยากๆ เท่ๆ อะไรเงี้ย ก็อีวานแล้วกัน ราคาถูกจับต้องได้ แต่เดี๋ยวเรามาเปิดตัว talenthric กันนะครับผม ตัวไฮไลท์ของเราเลย มี gauge ไฟอยู่ 10 เกจนะครับผม เดี๋ยวลองวางกันเลยนะ ราคาวางไม่แพง 400 ก็วางได้ โอ้โห โคตรเท่คุณผู้ชม คือน่าจะเป็น unit ที่เท่ที่สุดนะครับ ตั้งแต่เปิดเกมมาแล้ว ก็อย่างว่าแหละมันเป็นผู้พัฒนาเนาะ เป็น unit ผู้พัฒนาก็ต้องหล่ออยู่แล้วนะครับ หล่อเท่เฟี้ยวจัดเลย แล้วน่าจะขี้โกงด้วยนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าถ้าเกิดว่ามันตีไปครบ 20 เกจเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นโหมดบ้าคลั่งของ talenthric นะครับผม แปลงร่างอาจจะตีแรงขึ้นหรือตีเร็วขึ้นอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเรารอดูกัน แต่เดี๋ยวเรามาอัพอีวานให้มันเต็มก่อนนะครับ เราจะอัพเต็มไปทีละตัว อีวานเนี่ยใช้เงินไม่เยอะคุณผู้ชม อัพไปเลเวล3 6,000 เอง เลเวล4ก็ไม่น่าจะเกิน10,000นะ เดี๋ยวเราลองอัพกันดู ตอนนี้ปรินเตอร์ผมเนี่ยให้เงินเยอะแล้ว 6,000 อัปเกรดเลย เรียบร้อยนะครับ เป็นเลเวล4แล้วตอนนี้ โอ้โห โคตรเท่ คือเอฟเฟกต์มันอลังการมากอะเดี๋ยวเราขึ้นเลเวลสุดท้ายของอีวานเลยนะครับ เพราะว่าผมรู้แล้ว คุณผู้ชมอะไม่อยากดู 2 ตัวนี้หรอก ภูกับอีวานอะคุณผู้ชมอยากดู talenthric นะครับผม เดี๋ยวผมจัดให้ อีวานเลเวลสุดท้ายเนี่ยก็ตามปกเลยนะ DPS ต่อวิ 70K นะครับผม เลเวล max แล้ว ใช้ได้ มา เดี๋ยวทีนี้เรามาลงที่ talenthric ให้หมดเลยนะครับ อัพไปเลเวล2แค่ 1,000 เลเวล3ใช้ 1,300 เฮ้ย ถูกจังวะ เรียบร้อยนะครับ แล้วเหมือนมันจะปล่อย เฮ้ย มันมี damage DPS ของไอ้นี่ด้วยเหรอวะ เหมือนจะเป็น DPS ของพวก unit spawn นะครับ talenthric spawn unit ได้นะ นี่เลย ตัวนี้ เป็นมินิพูตัวเล็กๆ ถือว่าใช้ได้นะ ไอเดียดี สมกับเป็นพี่ใหญ่ talenthric จริงๆนะครับ โอ้โห โคตรโหดเลยคุณผู้ชม สับไม่ยั้งเลยอะ่ะ เกรดเต็ม 20 ผมว่าแล้วว่าเขาจะต้องแปลงร่างนะครับ เห็นไหม มีออร่าสีแดงขึ้นมาที่ตัวนะครับ แล้วก็ฟันไม่ยั้ง พอเกรดหมดก็จะฟันช้าลง แต่เก็บเกรดไวมากเลยนะ แป๊บเดียวก็ครบแล้วนะครับ 20 ไม่นาน พอเลเวลใกล้จะเต็มเนี่ย โคตรเทพ ดูดิ เหาะไปตีทั่ว map เลยคุณผู้ชม ไม่สนใจอะไรละ สับอย่างเดียว เฮ้ย เสียงค้อนไอ้ตุ๊บๆนี่มันอีวานเหรอ เอ้า มันก็ไม่ได้ตีเร็วขนาดนั้นนี่หว่า แล้วเสียงมันมาจากไหนวะ อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ นี่ไงคุณผู้ชม มัน spawn unit ออกมานะครับ เป็นอีวาน ถ้าเกิดว่าเราอัพไปเลเวล6อ่ะ จะ spawn อีวานออกมานะครับ ไม่ใช่ภูแล้ว แล้วก็เป็นเลเวล7เลเวล7นี่จะ spawn ตัวเองออกมาไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า talenthric จะออกมาไหม เออ โคตรเท่อะคุณผู้ชม เป็น unit ที่เฟี้ยวจริงๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีเพชรไปซื้อมาใช้ เท่มาก เอ้า ก็ยังจะเป็นอีวานอยู่นี่หว่า แต่แค่เลือดเพิ่มนะครับ ผมว่าแบบนี้ดีแล้วนะ ถ้า spawn ตัวเองออกมา มันก็แปลกๆ ยังไงไม่รู้นะครับ เอา talenthric mini มาตีแบบเนี้ย เออ แปลก talenthric ก็ต้องมีหนึ่งเดียวดิ โอ้โห wave สุดท้ายแล้วคุณผู้ชม สับไม่ยั้ง แต่เหมือนจะสับไม่ค่อยเข้านะครับ <laughs> ตัวเดียวไม่ไหว แล้วมันตีแบบ damage เดียวอ่ะคุณผู้ชม ถ้าเป็น pairing หรือว่าเป็น splash เนี่ยผมว่าเท่เลย คือไม่ต้องซื้อตัวไหนมาเล่นแล้ว ตัวเนี้ยรับจบ แต่ตอนเนี้ยมันเป็น damage เดียวไง แล้วดูสับบอสไม่เข้าด้วย ไม่เป็นไรนะครับ ผมวางดักไว้อีก1เซตแล้ว ที่ผมไม่ได้วางเยอะเพราะว่าคลิปนี้เราก็ทำรีวิวตัวละคร แต่ถ้าให้ผมเล่น map จริง ผมวางเต็ม map อะบอกเลย อันนี้รีวิวเฉยๆไง เกรงใจให้คุณผู้ชมดูชัดๆดีกว่า ระยะค่อนข้างกว้างเลยนะครับ คุ้มมากตัวนี้ น่าจะเป็น unit ที่เก่งที่สุดในตอนนี้ แล้วดู หัวทิ่ม หลับได้นะครับ กัน stun ได้นิดนึง แต่ก็หลับได้เหมือนกัน บอสไม่รอดแน่นอนนะครับ ตู้มเรียบร้อยจบแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ รีวิวตัวใหม่ทั้งหมดในกล่องของ developer crate ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับคุณผู้ชม